ที่สวยมากค่ะดูเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองเก่าแก่ของเฮาอีหลีค่ะ ของอ่าเชียงใหม่เพิ่นค่ะ นี่เพิ่นกำลังบูรณะใหม่ค่ะ บูรณะต่อเติมใหม่ค่ะ รู้สึกว่าจะทางเป็นวิพระธาตุวิหารนะคะ อันนี้ก็มุกแม่เจ้าจามรีอันนี้ กุฏิราชราชบุตร วงตะวัน วงตะวัน สาธุนี่ค่ะ ใกล้จะฮอดประเพณีลอยโคมไฟแล้ว ไปลอยกระทงนะคะลายสวยงามมากเลยค่ะเด้อพี่น้องเฮาสอนต้นต้นยางใหญ่เห็นไหมคะต้นยางใหญ่นั่นอายุจักปีแล้วค่ะตั้งแต่พศสองพันสามร้อยพศสองพันสามร้อยสี่สิบสามเมืองเชียงใหม่นี่ก็ถือว่าจักปีแล้วว่ามันร้อยๆกว่าปีแล้วโอ้ค่ะคนก็เข้ามาเบิ่งหลายอันนี้เกดก็พาเบิ่งจุดที่สองค่ะ จุดที่สองของการเที่ยวมื้อนี้เนาะค่ะ โอ้ งามค่ะค่ะวัด วัดวรวิหาร ของเชียงใหม่ค่ะเออค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยสวยนี่ค่ะ อันนี้ก็จะพาเที่ยวค่ะเบื้องแรกนี่ก็จะเป็นกุฏิของเพิ่นค่ะ โอ้ สวยมากค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ บริเวณรอบๆวัดเพิ่นเด้อเด้อค่ะ เบิ่งค่ะชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายหลายบ่ว่าจะเป็น ไต้หวันบ่ว่าจะเป็นมาเลเซียบ่ว่าจะเป็น ไทยจีนจีนไทย ค่ะ โอ้อันนี้ เบิ่งค่ะ นะคะ โอ้เจดีย์ตัวนี้แฮงงามบ่ค่ะเบิ่ง เบิ่งนะคะ อันนี้เป็น พระธาตุเก่าแก่เด้อค่ะเบิ่ง อายุจักปีแล้วค่ะเบิ่งค่ะ พี่น้องเอ้ยงามอุบาทพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ นะ โอ้ เบิ่งดูค่ะ ใหญ่โตมโหฬารน่าจะเป็นปราสาทเก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่เด้อค่ะนี่เบิ่งแหน่ อายุน่าจะประมาณบ่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยปีพุ่นเด้อค่ะเนี่ย อ่าตั้งแต่พศสองพันสามร้อยพศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ไหมค่ะพร้อมต้นต้นยางใหญ่น่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ก็บวกลบคูณหารเอาไปแล้วกันค่ะ ว่าเป็นเวลาจักปีแล้ว โอ้เบิ่งดูค่ะ โอ้สวยงามมากค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็คือต้นสาระ ต้นสาระสวยมากค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ ต้นสาระ โอ้นี่ดอกเขาสวยมากแต่เป็นดอกที่สวยงามจริงๆเบิ่งนะคะ เบิ่งเด้อจักปีปีปีพศใดเพิ่นบ่เขียนบอกปีพศแหมค่ะ นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ อาจารย์อยู่ข้างใน เห็นบ่ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะสาธุ นมัสการเห็นบ่ค่ะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะผู้ใดบ่ได้ผู้ใดมาเชียงใหม่ต้องมาหม้องนี้แล้วค่ะ หม้องนี้เป็นจุดจุดของเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ค่ะ สร้างขึ้นแต่พศเท่าใดเนาะเพิ่นบ่บอกแหมค่ะว่า สร้างขึ้นแต่พศเท่าใด มีแต่คำบูชาค่ะ สาธุ บุญวาสนาผู้ข้านั้นไม่เห็น โอ้สวยมากค่ะ สวยมาก โอ้เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งดูค่ะ สร้างขึ้นมา สร้างพร้อมค่ะ เห็นบ่คะ สวยจริงๆสวยสวยแบบ โอ้ได้เบิ่งปราสาท ต้นยางนี่สิมีสองต้นเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ ต้นยางต้นนี้จักปีที่เบิ่ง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  ทางเข้าทางออกเด้อค่ะ ต้นยางต้นใหญ่ อีหลีค่ะ เบิ่งอีกแล้วค่ะ คนละองค์เด้อค่ะ นั่นค่ะ ตัวนี้ต้น อืม เห็นบ่คะอันนี้ก็อีกอีกหม้องหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยแฮ่งงามค่ะข้างในแฮ่งงาม โอ้นี่ข้างหลังเพิ่นค่ะข้างหลังเพิ่นนี่ ข้างหลังเพิ่นค่ะ นี่ค่ะต้นยางอีกต้นหนึ่งค่ะ กับปีพ.ศ. เดียวกันค่ะป๊าดต้นใหญ่อุบาทว์ เห็นบ่ โอ้โห ข้างในแฮ่งงามเด้อค่ะทางในพุ่น อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น อ่า วิหารหรือหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะเบิ่งเอาโลดค่ะ ค่ะ องค์ปฏิบัติ สวยงามมากค่ะ ค่ะเอา เป็นทางออกค่ะ โอเคนะคะเนาะ แล้วค่อยเกดจะพาไปชมอีก เรื่องฝากไว้ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวข้างหลัง อ่า สวัสดีค่ะ